Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะว่าป้าแมวเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับปวดหัวเข่าปวดแข้งปวดขา เพราะฉะนั้นใช้นี่ค่ะ AB ค่ะ อุ้ย เฮ้ย ปวดหัวเข่านะคะ ก็ทาเบาๆนะคะเนี่ยทาอย่างนี้ค่ะ ถามว่าใช้อะไรใช่ไหมคะนี่ค่ะ AB นะคะเวลาที่เราปวดหัวเข่าเพราะว่าป้าแมวเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับปวดหัวเข่าปวดแข้งปวดขาเพราะฉะนั้นใช้นี่ค่ะใช้เป็นประจำนะคะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะหยิบขึ้นมาเวลาที่เราปวดเราก็ทานี่ค่ะค่อยๆค่อยๆเบาๆ ค่ะแค่นี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ AB ค่ะ
คุณกำลังทุกข์ทรมานจากอาการปวดเมื่อยตามร่างกายใช่หรือไม่ ลองใช้ AB Roll On แก้ปวดเมื่อย แก้อักเสบ ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ ที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย คลายกล้ามเนื้อที่ตึง เครียด และเพิ่มความผ่อนคลายให้กับร่างกายของคุณ เพียงทา AB Roll On แก้ปวดเมื่อย แก้อักเสบ ในบริเวณที่ปวดเมื่อย โดยไม่ต้องนวด ยาจะซึมซาบเข้าสู่ใต้ผิวหนัง อย่างรวดเร็ว ใช้ได้ทุกครั้งที่ต้องการ กลิ่นหอม สดชื่น เย็นสบาย ผ่อนคลายได้ทันทีกับ AB Roll On แก้ปวดเมื่อย แก้อักเสบ สมุนไพรที่คุณไว้วางใจ เพื่อชีวิตที่มีสุขภาพดี
อายุอะไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะ แต่ที่เรียกว่าหนักอะคือสังขารไม่เที่ยง ออกกำลังกายก็แล้ว พยายามหาจังหวะ ยืดแขนยืดขาตลอด
แต่คุณแม่ก็มาตกมาสายตอนทำงานบ้านนี่แหละค่ะ ต้องก้มๆเงยๆจนปวดหลังดังกรอบบางทีแกตื่นมาก็ปวดคอเพราะนอนตกหมอนอีก
อะไรคนเรามันจะมาซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ ขอเบิกหมอนวดส่วนตัวหน่อยค่ะ exclusive มาก ๆ เลยนะคนนี้ ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าก็มาหาเราถึงที่ แถมพกไปนวดได้ทุกที่ทุกเวลา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก AB Roll On สิ่งที่ชอบมาก ๆ คือเปิดปุ๊บ ทาได้ทันทีเลย ไม่ต้องใช้มือป้ายเหมือนยาหม่องหรือพิมเสนให้มันเปื้อนมือเลอะเทอะที่สำคัญคือ ทาแล้วเย็นสบายผิว ไม่แสบไม่ร้อนเลยค่ะ ใส่เสื้อขาวก็ได้ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าไม่เลอะ เป็นนวัตกรรมนาโนนะคะ ทาปุ๊บเนี่ยจะซึมเข้าผิวเราทันที ไม่มีเวลาทิ้งคราบเหลืองแน่นอน ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ เวียนหัวจากการเมารถ นี่แหละ มีแค่ตัวเนี้ยเอาอยู่เลย สามารถใช้ควบคู่กับลูกประคบได้ด้วยนะคะ เป็นน้ำมันนวดสูตรสมุนไพรที่มีความสะดวกมาก ๆ เลย ใครจะไม่ติดใจล่ะคะ แนะนำเลยต้องมีติดตัวไว้ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ AB Roll-On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ ขนาดบรรจุ 30 ml ปกติราคาขวดละ 690 บาท วันนี้ขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อ AB Roll On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ 3 ขวด แถมให้ฟรีทันทีอีก 2 ขวด แต่ถ้าคุณโทรมาทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้น แถมลูกประคบสมุนไพร AB ลูกละ 99 บาทให้ไปอีก ราคาเต็ม 3,549 บาทไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ราคานี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งรอที่บ้านรอรับของสบาย ๆ ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
โอ้ยอายุเยอะนี่มันก็ไม่ได้ดีกับร่างกายเลยนะเอาจริงๆนะปวดปวดเมื่อยเมื่อยมันมาทุกวันมันมาหลังจากตื่นนอนมันมาหลังจากที่ทำงานเสร็จไม่เอลินเมื่อกี้คุยกับเธออยู่ดีๆจู่ๆไฟขึ้นโกรธมานี่เลยไฟดูดไฟช็อตมานี่เลย
พี่ชายเอลินว่า พี่ชายลองไปนวดบ้างไหมอ่ะนวดแบบพวกคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นไหมอ่ะ
เอาจริงอ่ะเคยไปจ่ายราคาทั้งแบบว่าแพงกับไม่แพงแต่ไปแล้วบางทีหายพอหายเสร็จปุ๊บมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วต้องเสียเงินไปนวดซ้ำอีกเนี่ยแบบเนี้ย
เอามันถูกๆไหมเอาเป็นยาหม่องไหมยาหม่องนวดๆเห็นเขาคลึงๆกันร้อนๆอย่างนั้นอ่ะ
เออ เธอไปบ้านพี่ไหมพี่จะบอกว่าไปดูเลยกี่ขนาดที่พี่ใช้ <laughs> ใช้ไปบางทีอะสูตรก็ไม่ถูกใจซื้อมาไม่ตรงปกกลิ่นก็ไม่ชอบและที่สำคัญคือใช้แล้วมันเลอะไม้เลอะมือเลอะเสื้อเลอะผ้าใครใช้ก็ไม่ค่อยชอบแบบนี้บอกเลยยังไม่หายเมื่อยหายปวดเลย
โอ้บางทีแสบตาด้วยเนาะเฮ้ยแต่พี่ชายเดี๋ยวก่อน
ยังไง
ลินนึกออกอยู่นะเหมือนลินมีใช้ตัวหนึ่งแล้วมันดีอ่ะเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนเอามาหรือเปล่า
ทำไมมีอะไร ไหนดูหน่อยสิ
นี่เอามาอยู่เอามาอยู่
ไหนไหนไหน
นี่ตัวนี้ตัวนี้
อะไรอะแดงๆอะ
AB Roll On ตัวนี้นี่ลินใช้อยู่แก้ปวดเมื่อยคือดีมากอ่ะลองไม่เชื่อลอง
เหรอ อ่ะ อันนี้แบบนี้เลยอ๋อมาแบบนี้เอ้ยดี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 ไม่ค่อยเคยเจอเลยที่เป็นแบบโรลออนแบบนี้
ดีจริง
เปิดดมได้ไหม
ลองดมดูกลิ่นเขาก็ดีนะพอทาไปปุ๊บเขาจะเย็นๆนะแก้ปวดเมื่อยนะแก้อักเสบต่างๆได้ด้วยนะถ้าพี่ชัยปวดหลังปวดไหล่เนี่ยได้เลยพี่ชัยใช้ร่างกายหนักมากลินสังเกตเห็นแล้วขึ้นเหนือล่องใต้ทำงานไม่หยุดตรงไหนที่ปวดนะนวดคลึงไปเลย
อืม เออ เออ อืม เหรอ
นวดคลึงตรงที่ปวดตอนนี้ปวดตรงไหน
โอ้ยนี่ปวดทั้งตัวปวดตรงนี้ทาได้ไหม
ต้
ทาเลยนะ
นคอนวดไปเลยนะ
เอ้ยเย็นเย็นเย็นเลยเอ้ย
ถูกต้องเขาบอก AB Roll On ตัวนี้แก้ปวดแก้เมื่อยแก้อักเสบสูตรเขาคิดค้นจากประเทศอินเดียเลยนะคุณหมอที่คิดค้นเนี่ยเป็นคุณหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลคุณผู้ชมขาและที่สำคัญเนี่ยโรงพยาบาลนั้นเปิดมายาวนานกว่า70 ปีคือสูตรเขาเนี่ยเข้มข้นมากนะเมื่อยตรงไหนปวดตรงไหนนวดเข้าไปตรงนั้นเลยนะคะแล้วอย่างที่บอกค่ะหลายคนบอกว่าอุ๊ยตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดไหล่บ้างปวดเนี่ยมือเนี่ยนะคะคุณแม่พออายุเยอะขึ้นเนี่ยเราก็นิ้วล็อกถูกไหม
เออ อืม โอ้โห อืม เออ อืม จ้ะ
นวดเลยคลึงเลยตรงนี้จะบอกว่ากลิ่นหอมด้วยแล้วลองทานี่เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ใช้งานง่ายไม่ต้องเอามือให้เปื้อนมือเลยนะแล้วเขาซึมซาบไวมากซึมสู่ผิวแบบนี้เลยนะคะนี่ให้ดูหัวของเขาเป็นโรลออนแบบนี้
อืม อืม
นี่สารสกัดเขามีน้ำระกำมันน้ำมันยูคาลิปตัสน้ำมันกำยานนะคะน้ำมันอัชวานนะมีก้านพลูมีเลือดมังกรตัวนี้ดีมากๆใครที่เป็นแผลพุพองแผลที่แบบเป็นแผลอักเสบทาตัวนี้ไม่แสบไม่ไหม้ด้วยนะ
เอาจริงเนี่ยพอทาครั้งแรกเข้าไปปุ๊บตรงนี้อาการสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือมันเย็นอาการเย็นมันทำให้กล้ามเนื้อรู้สึกสดชื่นแล้วมันก็ผ่อนคลายจากอาการต่างๆที่เรารู้สึกว่ามันปวดเมื่อยมันปวดล้าเพราะงั้นเนี่ยใครที่แบบว่าเคยซื้อยาหม่องต่างๆแล้วไม่ถูกใจวันนี้นะจัดงบประมาณนิดเดียววันนี้กับโปรโมชั่นดีๆรีบจัดไปเพราะว่าเราเชื่อว่าคุณกล้าลงทุนกับสุขภาพต่างๆเหล่านี้ดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ปวดตรงไหน
อุ้ย
ทาตรงนั้น
อุ้ย
ชาตรงไหน
อุ้ย
ทาตรงนั้น
อุ้ย
ผ่อนคลายใช้ง่ายและที่สำคัญไม่เลอะเสื้อผ้าด้วยนะครับ
โอ้
โอ้โห ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ย ชอบจังเลย
นี่ มาเองเลยครูแอนมาทามีสวัสดี
ครู
สวัสดี
ค่ะ
แอนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะวันนี้ไม่ได้มามีอิทธิฤทธิ์หายตัวอะไรมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราเจอหน้าเจอตาในทีวีบ่อยมากนะเล่นละครนะคะคิวบูต่างๆเป็นครูสอนขี่ม้าด้วย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับผม
คือใช้ร่างกายหนักมากเลยอะครูแอน
ใช่ครับใช่ครับ
ปวดเมื่อยบ้างไหมคะ
โอ้โห
ตรงไหนไม่ปวดดีกว่าไหม
พูดมาปั๊บเนี่ยปวดเลยฮะ <laughs> แต่ว่าพอเราปวดแล้วเราก็มีสิ่งที่เราแบบค้นหาเพื่อที่จะคลายปวดคลายเมื่อย
ครับ
ก่อนหน้านี้ปวดเมื่อยมาแล้วเราทำยังไงก่อนหน้านี้
ครูทำไงบ้าง
เนาะด้วยความที่เราเป็นคนไทยก็ทั้งศาสตร์ไทยนวดประคบโอ้โหเยอะแยะมากมายยาวไปจนถึงศาสตร์จีนก็มีเราใช้มาต้องเยอะแยะหลายอย่างเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มันก็ไม่หายก็เลยใช้ลองใช้ดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าอันดับแรกเลยผมดมเหมือนพี่
ดูเหมือนกันเลยใช่ไหม
พอมา
แต่กินผ่อน
เฮ้ย
แต่กลิ่นมันด
คลายนะ
กลิ่นมันหอมีผ่อนคลาย
แต่กลิ่นมันดีนี่คือครั้งแรกที่เปิด
นะคลายเครียดผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทดลองเมื่อทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันซึมเข้าผิวได้เร็วมาก
ครับ
ซึมเร็วจริง
นะครับพอใช้ปั๊บนะฮะจากคนที่เป็นแผลเนี่ย
ครับ
มันเคยหายประมาณสัก 2-3 อาทิตย์หาย
อืม
แต่พอเราใช้เอ้า7 วัน
เอ้ย
10 วัน
เอ้ย
ตัวนี้เขาแก้อักเสบด้วยและถามหน่อยค่ะเวลาเป็นแผลแล้วทาทับเนี่ยแสบไหม
แผลหายด้วย มันเย็นนะ
เย็นใช่ไหม
รู้สึกเย็นมากกว่า
รู้สึกเย็นแต่ไม่แสบนะตัวนี้ลินลองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีแผลอักเสบนะหรือปวด
ใช่ครับ
จ้ะ
เมื่อยนะหรือคุณแม่นะคะที่แบบรู้สึกว่าเดินเหินไม่ค่อยลำบากปวดข้อเข่าเหลือเกินนี่ทาไปเลยนี่แล้วก็ซึมไว้สักพักหนึ่งนะจะกลับมาเดินป่อเลย
พอมาเป็น AB Roll On อ่ะคนละเรื่องนะความเป็น Roll On มันแปลว่าสะดวกในการใช้
ค่ะ
สะดวกในการพกพาแล้วพอเปิดกลิ่นแบบนี้ปุ๊บผมเชื่อเลยทุกคนชอบกลิ่นนี้แน่ๆ โดยเฉพาะสายแบบอโรมาที่จะชอบบรรเทาอาการปวดเมื่อยอักเสบตามกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะกลิ่นเนี้ยถูกใจแน่นอนแล้วมันเย็น
เย็น
ชอบตรงนี้ที่คุณแอมบอกว่ามันเย็นเอลินบอกว่ามันเย็นเพราะงั้นเนี่ยส่วนผสมต่างๆสมุนไพรต่างๆมาเต็มเป็นสูตรอินเดียด้วย
ฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องย้ำนะคะว่าวันนี้ได้ไป3แถม2แถมลูกประคบราคาไม่ถึงพันต้องโทรเลยค่ะ
เนาะ
อายุเยอะขึ้นทุกวันจะลุกจะขยับไปทางไหนก็ปวดตัวไปหมดทีนั่งอยู่เฉยๆยังปวดเลยค่ะ สงสัยอาการเราน่าจะหนักไม่เบาเพื่อนก็แนะนำว่าไปลองนวดดูไหมแต่กลัวเจอคนมือหนักเดี๋ยวจะกลับมาหลังเดี้ยงซะก่อน จะให้ใช้ยาหม่องก็ไม่ทันใจ แถมกลิ่นฉุนแสบตาไปหมด นี่เลยใช้ตัวนี้เลยค่ะ AB Roll On ใช้ครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย ไม่ค่อยชินกับน้ำมันนวดที่เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ แต่พอได้ใช้ทาใช้นวดแล้วบอกเลยว่าขวดเดียวเอาอยู่มาก ใช้จนติดไปแล้วค่ะ เขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายซึมไวไม่เลอะเหมาะกับคนวัยเราที่ซุ่มซ่ามขึ้นทุกวัน นอกจากจะใช้น้ำมันยูคาลิปตัสและน้ำมันกำยานจากอินเดียแล้วน้ำมันนวดที่ใช้ก็ยังมาจากคุณหมอ เฉพาะทางจากอินเดียอีกด้วย เคยได้ยินมาว่าคนอินเดียเขาเก่ง แต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ทาแล้วบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อต่อ และอาการปวดเรื้อรังได้ดี มือเท้าชาน้อยลง ตอนนี้ลุกนั่งได้สบายมากขึ้น ถ้าหมดหนี้แล้วคงได้ซื้อใช้ต่อแน่นอนเลยค่ะ
ปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้ทุกที่ทุกเวลาคลายเส้นคลายปวดคลายโรคจ้า
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่า AB Roll On นะคะเขาแก้ปวดเมื่อยได้ แก้อักเสบได้ สูตรเขาเนี่ยนะ มาไกลจากอินเดียเลยนะคะค้นคว้าสูตรโดยคุณหมอเฉพาะทางที่ทำงานในโรงพยาบาล
อืม
ที่เปิดมายาวนานกว่า 70 ปี คือเขาแก้ปัญหาได้หลายโรคมาก อย่างเช่นโรครูมาตอยด์ไขข้อ โรคเกาต์ก็ได้ โรคปวดกล้ามเนื้อ ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมตัวนี้ช่วยได้เช่นเดียวกัน และยังรวมไปถึงผิวหนังอักเสบด้วยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ AB Roll On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ ขนาดบรรจุ 30 ml ปกติราคาขวดละ 690 บาท วันนี้ขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อ AB Roll On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ 3 ขวด แถมให้ฟรีทันทีอีก 2 ขวด แต่ถ้าคุณโทรมาทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้น แถมลูกประคบสมุนไพร AB ลูกละ 99 บาทให้ไปอีก ราคาเต็ม 3,549 บาทไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ราคานี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งรอที่บ้านรอรับของสบาย ๆ ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะลินบอกว่าลินชอบตัวนี้มากแล้วก็ทึ่งในสารสกัดทุกตัวที่เขาใส่มาเพราะทุกตัวคือดีทุกตัวเลยถามครูแอนดีกว่าว่าครูแอนชอบสารสกัดตัวไหนมากที่สุดคะ
ครับผมก็ เราพอเราใช้เรารู้สึกเราชอบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เลยไปศึกษานะครับดูว่าไอ้ส่วนประกอบเนี่ยเขามีอะไรบ้างครูก็เลย
อืม
รู้สึกว่ามันเนี่ย มีทั้งน้ำมันระกำน้ำมันยูคาลิปนะครับแล้วก็น้ำมันอัชวาน
อืม อ่า
น้ำมันกำยาน
ครับผม
กานพลูและที่สำคัญ
อืม
เลือดมังกร
เนี่ย
โอ้โห
ชื่อเนี้ยเด็ดสุดใช่ไหม
เขาบอกว่ามันบำบัดรักษาเกี่ยวกับเรื่องของการสมานแผล
อ่า
สมานผิวแล้วก็เรื่องของการลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและกระดูกด้วย
โอ
เนี่ย้
อันนี้เลยก็เลยรู้สึกว่า
อ่า
ชอบมากแล้วก็รักษาแผลสดได้ด้วย
นะ
ถูกต้อง
เคยปวดตรงไหนมากสุดครู
มันถามว่าปวดตรงไหนมากสุดก็คือเอาเป็นว่าปวดทุกจุดเนี่ยฮะพอทั้งกล้ามเนื้อตาม
ทุกจุดนะ
เออเออ
ข้อ อะไรพวกเนี้ยพอเราปวดปั๊บเราก็ทาทันที
เออ คือ
อ๋อจับ
แล้วรู้สึกว่า
ครูทาอ่า
ดงจับดาบอย่างนี้เนาะ
มันผ่อนคลายมันผ่อนคลายได้เร็วมาก
อ่า เออเออเออ
มันเพราะมันซึมเข้าเนื้อเข้าผิวเรา
เข้าผิวเลยอ่า
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยพอเราใช้พวกดาบ
อืม
อาวุธไทยโบราณที่ยาวๆไม่ว่าจะเป็นพวก
อืม อืม ทวน
ง้าวทวนหอก
อ่าเออเออ
พอมันใช้แล้วมันใช้พลังเยอะ
อ๋อ
ครับ
พอใช้พลังเยอะปุ๊บกล้ามเนื้อและข้อนี่มันก็รับน้ำหนักเยอะ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้น พวกนี้มันจะเรื้อรัง
เออ
อืม
พอเรื้อรังเราก็เลยหาทางออกจากตรงนี้เลย
เออ
พอเขาทำปฏิกิริยาซึมเข้าไปในผิวแล้วก็
กับผิวเออ
ค่ะ
เข้าไปที่ข้อเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราทำงานได้นานขึ้น
เออ
เพราะฉะนั้นใครที่ปวดเรื้อรังนะปวดบ่อยๆรู้สึกว่าใช้อะไรมาแล้วมันไม่หายปวดไหล่ปวดข้อปวดกล้ามเนื้อพอใช้ตัวนี้พอเราปวดอ่ะแล้วก็คลึงๆไปเลยที่ไหล่แบบนี้
อืม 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 เออ
ปวดตรงไหนคลึงตรงนั้นคลึงไว้นี้ใช้เป็นประจำแนะนำว่าใช้ต่อเนื่องแล้วไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาให้ถึง5ขวดใช้ต่อเนื่องได้ยาวๆเลย
จ้ะ เออ ไม่แล้วขวดหนึ่ง 30 ml
จริงแล้วดีแล้วพอซึมแล้วมันดีเลย
ขวดหนึ่ง30 ml คุณใช้ได้เป็นเดือนนะและที่สำคัญคืออยู่ในรูปแบบของโรออนมันสามารถที่จะพกพาไปใช้ได้ทุกที่ต้องถามครูแอนก่อน
ค่ะ
ครับ
เวลาไปกองก็คือพกโรออนแบบนี้ไปด้วยใช่ไหม
นี่เลยครับติดกระเป๋าเมื่อกี้มันติดกระเป๋าไว้ตลอดวันหนึ่งพอเราฟันดาบเสร็จปั๊บเนี่ยเรามานั่ง
ติดกระเป๋าแบบนี้เลย ครับ เออ
ถ่ายฉากดาบเราสอนเสร็จปั๊บเราก็มานั่งคลึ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 งในส่วนที่ปวด
เออ อ่ายั่ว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 
เยอะๆ
ยั่วยั่ว
ยั่ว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 
ดาราจะทักละครูแอนใช้อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอ่ะ
ทีนี้น้องนักแสดงมาถึงครูเฮ้ยปกติเคยเห็นแต่โลออนใช้ทานี่
<laughs> จริง
<laughs> ใต้วงแขนเออ
รักแร้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ทำไมทาข้อทากล้ามเนื้อ
เออเออ
นี่เลยนาทีปล่อยของมาทันทีนี่จะบอกให้นะนี่ AB โลออนนี่ของเขานี่นะมันไม่ธรรมดาเพราะว่าสารสกัดในนี้มันทำให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อทำให้เรารู้สึกว่าหูคล่องขึ้นกล้ามเนื้อผ่อนคลายเราสามารถที่จะต่อสู้ได้อีกยาวนาน
<laughs> เออ เออ ดี
เท่านั้นแหละ ผมอยากจะลองมั่งฮะ
อ่า
นะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ยื่นไปเลยครูแอน
ทันทีเลยเปิดกระเป๋าเอาไปใช้
มาต้องโดนละ เออ
แน่ให้เขาใช้ฟรีก่อนก็เลยบอกว่าน้องลองดูนะถ้าดีก็บอกต่อ
เออ อ่า ครับผม
ทีนี้น้องๆที่เป็นสตันที่เป็นลูก
ค่ะ
อ่าครับ
ศิษย์ด้วย ขี่ม้า
อืม
เขาอยากจะใช้บ้าง
ครับ
ก็เลยเอาลองให้ไปใช้1ขวด
อืม
เขาก็ไปแชร์กันใช้อู้เดี๋ยวนี้ใช้ทุกคนเลย
อ๋อเหรอ
อู้นี่พก
อ๋อ
เออ
กระเป๋าขวดแดง
ใครไม่มีถือว่าเชยแล้วนะ
เต็มเลย นั่นนะสิ
เออ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ขาดูอยู่นะปวดเมื่อยอยู่นะต้องโทรมาแล้วนะคะเพราะว่างั้นถ้าไม่มีถือว่าเชยนะคะ
<laughs>
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ AB Roll-On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ ขนาดบรรจุ 30 ml ปกติราคาขวดละ 690 บาท วันนี้ขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อ AB Roll-On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ 3 ขวด แถมให้ฟรีทันทีอีก 2 ขวด แต่ถ้าคุณโทรมาทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้น แถมลูกประคบสมุนไพร AB ลูกละ 99 บาทให้ไปอีก ราคาเต็ม 3,549 บาทไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ราคานี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @ Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งรอที่บ้านรอรับของสบาย ๆ ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เพราะว่าป้าแมวเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับปวดหัวเข่าปวดแข้งปวดขา เพราะฉะนั้นใช้นี่ค่ะ AB ค่ะ อุ้ย เฮ้ย ปวดหัวเข่านะคะ ก็ทาเบาๆนะคะทาอย่างนี้ค่ะ ถามว่าใช้อะไรใช่ไหมคะนี่ค่ะ AB นะคะเวลาที่เราปวดหัวเข่าเพราะว่าป้าแมวเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับปวดหัวเข่าปวดแข้งปวดขาเพราะฉะนั้นใช้นี่ค่ะใช้เป็นประจำนะคะไม่ต้องอะไรมากมายนะคะหยิบขึ้นมาเวลาที่เราปวดเราก็ทานี่ค่ะค่อยๆค่อยๆเบาๆ ทาแค่นี้เอง นะคะ นะคะ AB ค่ะ
นี่ทุกคนค่ะนี่คือยาหม่องแบบเดิมๆนะขออนุญาตป้ายให้ดูเลยโอ้โหนี่
ลินเธอกล้าป้ายด้วยเหรอ
เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะต้องบอกสีเขียวแบบนี้เนี่ยนะกลัวเลอะเสื้อเหมือนกันนะแล้วนี่คือแบบ
กลิ่นฉุนมาหาพี่เลยนะ
กลิ่นฉุนมากแล้วคือแบบ
เออ
เนี่ยถ้าป้ายแป๊บเดียวรู้สึกร้อนๆแล้วอะ
ไม่แสบเหรอ ไม่ร้อนอ๋อร้อนใช่ไหมเออ
ผิวเหมือนจะไหม้เลยแม่ๆคนไหนใช้แบบน้ำมันแบบนี้อยู่นะหรือว่ายาเขียวยาเหลืองยาอะไรที่ทาแล้วมันไม่มีอย.อะมันอันตรายผิวเหมือนกันนะอ่ะลองเปลี่ยนดีกว่าไหมคะ
เออเปลี่
ลองเปลี่ยนมาเป็น
ยนดูสิ
AB Roll-On นี่ตัวนี้เลย
อ่า
บอกเลยว่าอลินใช้แล้วลืมแบบยาหม่องแบบเดิมๆไปได้เลยใครปวดเมื่อยนะใครปวดตัวนี่นะ นี่ทาแบบนี้เลย
เอ้ยง่ายกว่ากันเยอะเลยลิน
แล้วหัวเขาเป็นลูกกลิ้งหัวเขาเป็นลูกกลิ้งแบบนี้มือเราไม่ต้องเลอะด้วยและสีเขาก็ไม่ต้องห่วงไม่เลอะเสื้อผ้า
เออ เฮ้ยสบาย เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอม
และซึมไวแบบนี้กลิ่นหอมด้วยแล้วใช้ดีด้วยอ่ะเทียบกันดู
เออ เออ
ให้ดูเลยว่าใครใช้ยาหม่องแบบเดิมๆอยากให้เปลี่ยนนะมันดีกว่าจริงๆค่ะ
เออ ซื้อแบบ A B Roll On ไปให้พ่อแม่ใช้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ปวดตรงไหนทาตรงนั้นได้ทุกที่ทุกเวลาคลายเส้นคลายปวดคลายโรคจ้า
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่า AB Roll On นะคะเขาแก้ปวดเมื่อยได้ แก้อักเสบได้ สูตรเขาเนี่ยนะ มาไกลจากอินเดียเลยนะคะค้นคว้าสูตรโดยคุณหมอเฉพาะทางที่ทำงานในโรงพยาบาล ที่เปิดมายาวนานกว่า 70 ปี คือเขาแก้ปัญหาได้หลายโรคมาก อย่างเช่นโรครูมาตอยด์ไขข้อ โรคเกาต์ก็ได้ โรคปวดกล้ามเนื้อ ใครเป็นออฟฟิศซินโดรมตัวนี้ช่วยได้เช่นเดียวกัน และยังรวมไปถึงผิวหนังอักเสบด้วยค่ะ
อายุเยอะขึ้นทุกวันจะลุกจะขยับไปทางไหนก็ปวดตัวไปหมดทีนั่งอยู่เฉยๆยังปวดเลยค่ะ สงสัยอาการเราน่าจะหนักไม่เบาเพื่อนก็แนะนำว่าไปลองนวดดูไหมแต่กลัวเจอคนมือหนักเดี๋ยวจะกลับมาหลังเดี้ยงซะก่อน จะให้ใช้ยาหม่องก็ไม่ทันใจ แถมกลิ่นฉุนแสบตาไปหมด นี่เลยใช้ตัวนี้เลยค่ะ AB Roll On ใช้ครั้งแรกก็จะงงๆหน่อย ไม่ค่อยชินกับน้ำมันนวดที่เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ แต่พอได้ใช้ทาใช้นวดแล้วบอกเลยว่าขวดเดียวเอาอยู่มาก ใช้จนติดไปแล้วค่ะ เขาออกแบบมาให้ใช้งานง่ายซึมไวไม่เลอะกับคนวัยเราที่ซุ่มซ่ามขึ้นทุกวัน นอกจากจะใช้น้ำมันยูคาลิปตัสและน้ำมันกำยานจากอินเดียแล้วน้ำมันนวดที่ใช้ก็ยังมาจากคุณหมอเฉพาะทางจากอินเดียอีกด้วย เคยได้ยินมาว่าคนอินเดียเขาเก่ง แต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ทาแล้วบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามข้อต่อ และอาการปวดเรื้อรังได้ดี มือเท้าชาน้อยลง ตอนนี้ลุกนั่งได้สบายมากขึ้น ถ้าหมดหนี้แล้วคงได้ซื้อใช้ต่อแน่นอนเลยค่ะ
วันนี้จัดไปเต็ม ๆ เลยนะครับ กับโปรโมชั่นนี้ทาง Rabbit Shopping ครับ มอบโปรโมชั่นพิเศษกับ AB Roll On นะ ซื้อกับเราไปก่อน 3 ขวด เราแถมให้อีก 2 ขวด รวมแล้วคุณได้ไปทั้งหมด 5 ขวดนะ แต่ถ้าโทรเข้ามาในรายการสดตอนนี้ ก่อนที่รายการจะจบ เราแถมไปให้เป็นลูกประคบสมุนไพรสูตร AB อีก 1 ลูกด้วย แต่เราให้คุณจ่ายทั้งหมดนี้เพียงแค่ 999 บาท แบงค์พันมีตังทอน และที่พิเศษสุดๆ ก็คือทุกออเดอร์จัดส่งฟรีทั่วไทย
คุณผู้ชมสายโทรเข้ามาเยอะมากเลย ไม่น่าเชื่อนะ คนดูรายการของเราเนี่ยปวดเมื่อยกันเยอะมากจริง ๆ นะ
ทั้งประเทศเลยจ้ะ
ทั้งประเทศเลยนะอะถ้าไม่เป็นไรถ้าใครดูแล้วปวดเมื่อยอยู่โทรสั่งเลยนะคะ ปวดแข้งปวดขาปวดข้อตัวนี้ช่วยได้สรรพคุณเขาดีนะ หลายคนใช้แล้วมั่นใจ เหมือนครูแอนนี่แหละใช้แล้วมั่นใจ
ครับ
เราตอบโจทย์หน่อยดีกว่าว่าทำไมเราถึงมั่นใจ AB Roll On ตัวนี้คะ
ด้วยความที่ว่าเราศึกษาก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ
ครับ
เจ้า AB Roll On ตัวเนี้ยผมเห็นเขาว่าได้สูตรมาจากอินเดียโดย คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
แล้วคนรีวิวเยอะมากด้วยนะตัวนี้นะ
เอา คนรีวิวก็เยอะ
ใช่
คนใช้เห็นผลก็ดี
ครับผม
ก็บอกต่อๆกัน แล้วก็บอกต่อกันผ่านสื่อออนไลน์อะไรแล้วคนลองไป search ดูก็จะเห็นว่าเขารู้สึกดีกับ AB Roll On จริงๆ ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมข้างในเนี่ยนอกจากจะมีน้ำมันระกำน้ำมันยูคาลิปตัสนะ น้ำมันกำยาน น้ำมันอัชวาน กานพลูรวมถึงเลือดมังกร เน้นๆหลักๆ คือใครที่ขี้ปวดขี้เมื่อย ใครที่ปวดเมื่อยลงถึงขนาดที่กระดูกอักเสบนะโรคเกาต์บางคนก็ใช้ รวมไปถึงนะใครที่อยากดูแลผิวเพิ่มเติมหรืออยากต้องการอโรมาเทอราปีไปพร้อมๆกันในระหว่างที่ดูแลตัวเองด้วยก็สามารถใช้ได้ไม่เลอะมือและที่สำคัญคือใช้ได้ทุกที่แบ่งได้ทุกคนด้วยนะขวดแบบนี้เลย
ค่ะ อืม ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นหวัดเป็นไซนัสตัวนี้ก็ช่วยได้เพราะกลิ่นเขาเนี่ยนะคะเป็นกลิ่นหอมๆที่จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายได้ด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยชั้นดีเลยนะที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะบางคนบอกว่าฉันเคยแล้วไปกินยามาโอ้โหเป็นห่วงตับเป็นห่วงไตเหลือเกินลองเปลี่ยนมาดูค่ะปวดเมื่อยเนี่ยมันก็รักษาได้นะถ้ารักษาอย่างถูกวิธีถ้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดมีสรรพคุณดีๆแก้ปวดเมื่อยได้อย่างตรงจุดอย่างตัวนี้เลยนะคะวันนี้เอามาฝากกันนะให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่ใครที่ดูอยู่ตอนนี้เป็นโอกาสสำคัญแล้วนะคะปวดเมื่อยโทรมาได้เลยวันนี้โปรโมชั่นดีมากด้วยก่อนจะลาครูแอนค่ะ
จ้ะ
ครับ
ครูแอนฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยที่มีอาการปวดเมื่อยแบบครูแอนนี่แหละนะคะ
ครับผมสำหรับ เพื่อนๆพี่น้องหรือว่าผู้ที่ทำงานที่ใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะนะครับผมเชื่อมั่นว่า ผลิตภัณฑ์ AB Roll On ตัวนี้ตอบโจทย์พี่น้องได้ทุกคนเลยนะครับ อยากจะให้ทดลองใช้ลองเปิดใจดูว่า AB Roll On ดียังไงแล้ว ใช้ อย่าลืมบอก กลับมาด้วยนะ เอ๊ะจะบอกกลับมายังไง
รีวิวไงรีวิว
รีวิวมาให้ด้วยนะ
ใช่รีวิวให้เราด้วยเนาะใช่
วันนี้ขอบคุณครูแอนมัทมินด้วยนะคะ
ครับผมยินดีครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
คุณแอนครับ
ะ
รับขอบคุณมากครับ
ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะเชื่อว่าแม่ๆหลายคนออกไปตักผ้าหรือไปวัดลุกขึ้นลุกลงก็ปวดแข้งปวดขานะอย่าลืมนะคะให้ AB Roll On ช่วยแก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบนะคะวันนี้ซื้อ3แถม2ได้ลูกประคบอีก1จ่ายเพียงแค่999 บาทโทรมาได้เลยนะคะ
ที่สำคัญคือส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วไทยชอบตรงนี้อยู่บ้านเฉยๆของไปส่งหน้าบ้านไม่เสียค่าจัดส่งจ่าย999ได้ไปเยอะหมดทั้งหมดนี้เลยอย่างนี้อ่ะรีบโทรด่วนเพราะนี่คือนาทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราลารายการไปเลยแล้วขออนุญาตลาไปด้วยแล้วก็ทาโรออนไปด้วย
ชอบตรงนี้แหละ ค่ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็รีบโทรสั่ง AB โรออนกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดี
สวั
ับ
ค่
สดีคร
คั
ะ
บ
รูผมทาต่อแล้วนะผมไม่รอแล้วนะ
นี่ไง
อะไรครับ
ตรงนี้นะ
บรรเลงเลยฮะ
นี่เมื่อกี้ไฟช็อต
อายุอะไม่ใช่อุปสรรคเลยค่ะ แต่ที่เรียกว่าหนักอะคือสังขารไม่เที่ยง ออกกำลังกายก็แล้ว พยายามหาจังหวะ ยืดแขนยืดขาตลอด
แต่คุณแม่ก็มาตกมาตายตอนทำงานบ้านนี่แหละค่ะ ต้องก้มๆเงยๆจนปวดหลังดังกรอบบางทีแกตื่นมาก็ปวดคอเพราะนอนตกหมอนอีก
อะไรคนเรามันจะมาซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ ขอเบิกหมอนวดส่วนตัวหน่อยค่ะ exclusive มาก ๆ เลยนะคนนี้ ไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าก็มาหาเราถึงที่ แถมพกไปนวดได้ทุกที่ทุกเวลา จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก AB Roll On สิ่งที่ชอบมาก ๆ คือเปิดปุ๊บ ทาได้ทันทีเลย ไม่ต้องใช้มือป้ายเหมือนยาหม่องหรือพิมเสนให้มันเปื้อนมือเลอะเทอะที่สำคัญคือ ทาแล้วเย็นสบายผิว ไม่แสบไม่ร้อนเลยค่ะ ใส่เสื้อขาวก็ได้ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าไม่เลอะ เป็นนวัตกรรมนาโนนะคะ ทาปุ๊บเนี่ยจะซึมเข้าผิวเราทันที ไม่มีเวลาทิ้งคราบเหลืองแน่นอน ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ เวียนหัวจากการเมารถ นี่แหละ มีแค่ตัวเนี้ยเอาอยู่เลย สามารถใช้ควบคู่กับลูกประคบได้ด้วยนะคะ เป็นน้ำมันนวดสูตรสมุนไพรที่มีความสะดวกมาก ๆ เลย ใครจะไม่ติดใจล่ะคะ แนะนำเลยต้องมีติดตัวไว้ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ AB Roll On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ ขนาดบรรจุ 30 ml ปกติราคาขวดละ 690 บาท วันนี้ขอมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ซื้อ AB Roll On แก้ปวดเมื่อยแก้อักเสบ 3 ขวด แถมให้ฟรีทันทีอีก 2 ขวด แต่ถ้าคุณโทรมาทันในรายการสดตอนนี้เท่านั้น แถมลูกประคบสมุนไพร AB ลูกละ 99 บาทให้ไปอีก ราคาเต็ม 3,549 บาทไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ราคานี้พิเศษเฉพาะลูกค้าที่โทรสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งรอที่บ้านรอรับของสบาย ๆ ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ